สันติภาพไม่มีอยู่จริง การเจรจาหยุดยิงก็แค่ฉากบังหน้าเพื่อประวิงเวลาไว้ลอบกัด เช้าวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เสียงปืนคอที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ไม่ได้แค่ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บหนึ่งนาย แต่มันตอกย้ำความจริงที่คนไทยจำนวนมากรู้สึกมานานแล้วว่าคำว่าหยุดยิงจากทางฝั่งกัมพูชาภายใต้ระบอบตระกูลฮุนมันเชื่อไม่ได้ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งที่สองแต่มันคือครั้งที่สามแล้วนะครับที่หลังการเจรจาหยุดยิงยังมีการลอบโจมตีทหารไทยซ้ำอีกคำถามคือถ้าคุณอยากหยุดยิงจริงๆทำไมเสียงปืนถึงยังดังทำไมทหารไทยถึงยังเจ็บและทำไมทุกครั้งที่มีโต๊ะเจรจาฝั่งไทยต้องเป็นฝ่ายตั้งการ์ดสูงขึ้นกว่าเดิมเสมอ การหยุดยิงของตระกูลฮุนก็แค่ยุทธศาสตร์ครับมันไม่ใช่สันติภาพ ต้องพูดกันตรงๆการขอหยุดยิงของฝั่งกัมพูชาไม่เคยมีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้เกิดสันติภาพแต่มักทำหน้าที่เป็นเพียงการซื้อเวลาการปรับกำลังการเติมอาวุธและรอจังหวะอีกฝ่ายเผลอนี่คือรูปแบบเดิมที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจรจาขอหยุดยิงสร้างภาพต่อสื่อโลกแล้วลอบกัดตามแนวชายแดน ถ้านี่ไม่ใช่การตระบัดสัตย์ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วครับโดยส่วนตัวและผมคิดว่าปัญหามันไม่ใช่คำว่าหยุดยิงแต่คือใครเป็นคนพูดและใครเป็นผู้รับผิดชอบ ที่ผ่านมาการหยุดยิงมักถูกพูดผ่านเตียเซฮาโคศกนายทหารระดับพื้นที่หรือถ้อยแถลงคลุมเครือที่ไม่มีใครรับผิดชอบโดยตรง ผลคือเมื่อผิดสัญญาก็ไม่มีใครต้องรับผิดไม่มีใครต้องยอมรับต่อสาธารณะและไม่มีต้นทุนทางการเมืองใดๆให้เสียดังนั้นถ้าจะเจรจาหยุดยิงรอบนี้ให้ได้ผลจริงๆไทยควรตั้งเงื่อนไขให้ชัดเจนและแข็งแกร่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ถ้าจะหยุดยิงต้องหยุดให้จริงและต้องมีคนรับผิดชอบ เงื่อนไขเดียวที่จะทำให้การหยุดยิงมีความหมายก็คือต้องให้ฮุนเซนหรือฮุนมาเนตเป็นผู้ลงนามด้วยตัวเองและประกาศต่อสาธารณชนและนานาชาติอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆไม่ใช่แค่เอกสารหลังฉากแต่ต้องเป็นการประกาศที่ผูกมัดเกียรติยศอำนาจและความชอบธรรมของผู้นำโดยตรงเพราะถ้ายังให้คนอื่นมาพูดแทนถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอย่างเตียเซฮาแต่ถ้าวันไหนยิงอีกเขาก็แค่บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับนโยบายส่วนกลางแล้วทุกอย่างก็วนลูปกลับมาที่เดิมแบบไม่รู้จบ แต่ถ้าผู้นำตระกูลฮุนไม่กล้าออกหน้ามันก็เท่ากับว่าพวกเขาไม่มีความจริงใจครับ พูดกันแบบไม่อ้อมค้อมเลยก็คือถ้าผู้นำกัมพูชาไม่เซ็นไม่ประกาศไม่กล้ารับผิดชอบมันก็แปลว่าพวกเขาเองก็รู้ดีว่าหยุดยิงเป็นแค่เครื่องมือทางการเมืองไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องใช้เกียรติยศใดๆมารักษาและในกรณีนั้นกองทัพไทยไม่ควรฝากความปลอดภัยของทหารไทยไว้กับคำพูดของระบอบที่ตบัดสัตย์ซ้ำซากแบบนี้ ไทยต้องคุยแต่ต้องคุยแบบไม่หลงคำว่าสันติภาพการเจรจามันไม่ใช่การยอมหรือการอ่อนแอแต่การเชื่อคำพูดซ้ำๆจากฝ่ายที่พิสูจน์แล้วว่าไม่เคยรักษาคำพูดนั่นต่างหากครับคือความประมาทสรุปแล้วจากเหตุการณ์ดังกล่าวทางฝั่งไทยควรยืนหลักให้ชัดว่าคุยได้หยุดยิงได้แต่ต้องมีคนรับผิดชอบต้องมีหลักฐานและต้องมีต้นทุนที่ให้เสียหากผิดคำพูดอีกเพราะถ้าสันติภาพถูกใช้เป็นแค่ฉากบังหน้าเสียงปืนที่ช่องบกวันนี้ก็จะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ครับท่านผู้ชม